ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ทุ่งกังหันผลิตไฟฟ้านะครับ ที่เขาค้อครับ เราก็ มานอนตั้งแต่เมื่อคืนครับวันนี้ตอนเช้าก็ มาดูชมบรรยากาศของ กังหันครับ สวยงามครับที่นี่บรรยากาศดีเมื่อคืนคิดว่าจะร้อนแต่กลับหนาวครับโอ้โหอากาศดีมากเลย เตรียม power box มาสองอัน ไม่ได้ใช้เลย เย็นสบายมาก เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์ของเราครับว่าเป็นยังไง นี่ครับเต็นท์ของเรา
ถ้ามีฝนมีอะไร
เดี๋ยวเราเข้าไป
ไข่ดาวค่ะ
สัมภาษณ์กันครับ
ขนมปัง อาหารเช้าค่ะ
นี่อาหารเช้า
ขนมปังฮอทดอกไข่ดาว
ใช่แล้ว
พี่อันไม่ไม่นั่งชมฝั่งนี้จะได้มอง กังหัน
เต็นท์คู่แฝดครับอันนี้เต็นท์คู่แฝด
จิบแปรแลหันเออเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปตอนจิบแปร
แคปชั่นแคปชั่น
ได้เลยนะจิบแปรแลหัน
ไปเราไปดูว่าเขากินอะไรกันครับ ปึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวเราไป
อ๋อมันหมุนหาลม
เนี่ยเสียงนี้เลยเมื่อคืน
เสียงนี้หมุนหา
นี่
เสียงอย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้คือจิบแปรแลหันนะคะ
อืมจิบแฟแลหัน <laughs> จิบแฟแลหันก็คือ แลกังหัน ช่องมากเรื่อง Channel ครับ ตามนั้นครับ